ผม
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับโก้อีสานพาแดกมาแล้วครับผมอ่าเมนูของร้านนี้มีอย่างไรครับ
อันดับแรกผมอยากนำเสนอนี่ไก่ย่างบ้านแคนไก่ย่างบ้านผมนี่บ้านดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร
อ๋อไก่ย่าง มาแต่จากจากยโสธรเลย
แมนครับจากยโสธรเลยนี่
แต่ว่ามามามาอยู่ในกรุงเทพ
มาขายอยู่ในลำลูกกาคลองสองครับผม
ลำลูกกาคลองสองเนาะนี่ซอยจุเนาะ
ครับผมซอยจุก้อยส้มตำ
ก้อยส้มตำอันนี้เลยครับ
ต้มครับต้ม
โอ้ต้มเลย
ต้มผมต้มแซ่บครับผม
ขออนุญาตตักมึงยังไงครับ
จัดไปให้อาจารย์เมื่อแล้ว
โอ
โอ้้ย
ต้มเนื้อเปื่อยเนาะ
แมนครับต้มเนื้อเปื่อยครับ
ข้าวเหนียวจังหน่อยนะครับ
ข้าวเหนียวได้ครับ
อ่าบุรกองกินไปน้ำเมาไปพร้อมนะครับเด้อพี่น้อง
โอ้ย
มีโอกาสได้มากรุงเทพแล้วโอ้ได้มาปทุมธานีลองลองลองไก่ย่างกันครับ
ครับ เป็นไหนไก่ย่างมันแค่
นุ่มนุ่ม
หนุ่มมันบ่อันนี้ย่างไว้ตั้งแต่มือขึ้นนี่ยังหนุ่มอยู่นี่
นุ่ม อืม
ย่างตั้งแต่มือขึ้นนี่นี่
ย่างกันมือขึ้น
ยังหนุ่มอยู่
นุ่มแล้วก็หอมเครื่อง
<laughs> นุ่มแล้วหอมเครื่องเนาะ เอาสิอาจารย์ผมถ่าอาจารย์ดีกว่า
ว่าไงครับ
เอาเนี่ย ก้อยกับซอยจุนี่แต่อาจารย์กินสิบจาน ผมเลี้ยงอาจารย์เลย ก้อยกับซอยจุนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตอนนี้แปดจานแล้ว
ครับผม
อาจารย์กินเมื่อสิบจานนี่ผมเลี้ยงอาจารย์เลยนี่นี่ผมเลี้ยงเขาเลย
โอ้กัน
เลี้ยงอาจารย์เลย
กันกินบ่เบิดก็คือใจฟรีปกติ
ถ้ากินบ่เมด ผมจีซาดอาจารย์อีก ชาติอีกสิบเปอร์เซ็นต์
สิบสิบเท่า
สิบเท่า
จานสิบเปอร์เซ็นต์เลยบ่
ชาร์จสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมอาจารย์กินเบิดเด้
ครับครับครับ
อาจารย์กินบ่เมิดชาร์จสิบเปอร์เซ็นต์อาจารย์กินเบิดผม
สิบเปอร์เซ็นต์
เลี้ยงเลยเบอร์นี้
อ๋อ
เอา
เบิดบ่เบิดก็ต้องลองนะตอนนี้
เออเออต้องลองต้องลองเบิ่ง
ครับอ่ะ อ่าไปเรื่อยๆนะครับเด้อบอครับ
ไปเรื่อยๆ เอาสิเอาจับเวลาวะล่ะ <laughs> เอาเอาไปเรื่อยๆอาจารย์เอาโอเคครับ โอ้
ไปผมลำลำเลย
ผมมำลำป่ะอาจารย์
ครับ ไปนำกันนะครับเด้อ
โอ
ซิม้ ไปนำกันพร้อมว่ามันนั่งเบิ่งกันคือน้ำลายน้ำบ่ได้เด้อ
<laughs> เอาให้กินซอยบ่เขากินซอยก็ได้กินได้ อาจารย์
เปิดมาโดนยังครับ
เปิดมา เจ็ดปีครับเขาปีที่เจ็ด
ขอพี่เก็บ
เขาปีที่เจ็ดครับ เอา เอาเอา
ก้อยนี่ผมแบบอำลำอย่าง
อืม อาจารย์เคยอ้วนมาก่อนมั้
เคยอยู่ครับ
เคยอ้วนมาก่อน
แม่นครับ
อืม
ใส่หน่อย ใส่หน่อยกว่า
เห็นคลิปอาจารย์กินไหมโอ้
เจ้าเฮาอยู่ไหนเนาะ
ฮะแจ้วนะ
เจ้า ผมมาลองมือกันเลยครับเดี๋ยวผมไม่ส่ง
แจ้วผมมัน นี่นะที่อันนี้นะใช่ไหม อันนั้นนาสิขมอันนี้นาสิสมมั้งเห็นปะ
อืม นี่ผม
ผมเนาะ มา เอาเลย อาจารย์กินกินจังสีไม่จักปีเลยเนี่ย
อ่าผมอ่ากินมากินมาเรื่อยๆครับกินมาแตะโดนเลย
อืม
ไก่ย่างแซ่บครับ
แซ่บปะ
นัวนัว
ไม่เอาเนาะ
อืม ตำส้มกับเด็ดเลย
เจ็บปะ นี่ นี่ก็แซ่บได้เนี่ย อาจารย์เป็นคนสารคามบอก
ครับผม คนสมองเหรอแต่ว่าบ้านเกิดอยู่ อาศัยอยู่สารคาม
อืมครับผม เอาละครับ ทานไปแล้วสองจานครับ เอา จานโกมาเยี่ยมที่หนึ่ง ต้องจัดครับ อืม นะ โอ้ยทำไงวะ เอ้ยคุณพักคุณเก็บเรียบด้วยนะ เอาเอา <laughs> เอา ผ่านไปแล้ว
แต่ว่าเนื้อนี่นุ่ม
เนื้อนุ่มบ่
แม่นครับเนื้อแบบ นุ่มแบบละลายในปากเนาะ
ละลายในปากเลยเนาะ
แม่น
อืม
อืม
อืม ส่วนมากอาจารย์สิอยู่ทั้งทั้งทั้งบ้านบ่
แม่นครับ ถ้ามีโอกาสพอดีลูกช่วงนี้ลูกสาวก็ เริ่ม ก็เลยมาเยี่ยมยามอ่าอายิต
บ่
มาอ้ายนี่ล่ะ
ครับผม ผมเห็นในซุ่ม เด็กหน่อยเขาถามโอ้อาจารย์นี่กินได้ปะนี่อาจารย์ไปเก็บไปใส่อาจารย์
ไปกินตำอิ่มเฮานั่นแหละ
กินจำอิ่มบ่
คนของแต่ละคนน่ะ
อืม
ยามแลงนี่มีดนตรีนำบ่ครับ
มีดนตรีนำครับมีดนตรีนำ
โอ้ว่าอยู่เห็น
เวที
หลังเวทีเนาะ
ครับ มีดนตรีนำเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าฮอดบ่ายสามอันนี้สิเป็นขายไก่ย่างส้มตำเด้เจ็ดโมงเช้าฮอดบ่ายสาม
อืม
และยามแลงก็สี่โมงแลงฮอดเที่ยงคืนครับ อาหารไทยอาหารอีสาน
ครับ
มีดนตรี เห็นเรากินแล้วมีความสุขเลยครับเห็นคนกินเห็น เห็นผู้เป็นอาจารย์กินแล้วมีความสุขเลย
ว่า
ครับ สุดยอด
โอ้เห็นผมกินมีความสุขผมก็ดีใจอยู่
แมน อืมนี่เรา เอาเนี่ย หืม ต้ม
ผมกัน
บรรยากาศช่วงนี้ครับ
ครับ
ที่เขาปลายฝนต้นหนาว อากาศกำลังดี อืม
เห็นได้กินแล้วมากิน แล้วว่าแซ่บ
ครับ
แซ่บไปเลย
ขายเบิดทั้งหมู่บ้านเนี่ย
อืม
แต่ก่อน
สูตรนั่นเลยเหรอสูตรบ้านแค่นเลยมั้ง
แมนครับสู่บันแคนเลย อาจารย์เคยผ่านไหมนะคุณปะ
เคยผ่านอยู่ครับ
อืม
ผมลำๆเนาะ
อืม
เห็นมาละเนี่ย
มาละ
อืม
อืม เอาเขายังบอกได้กัน
โอ้บุกพริกหน่อยๆก็ยังมาเผ็ด
เป็นบอก
พริกขี้หนูเนาะ
อืม เดี๋ยว
สิบเปอร์เซ็นต์มันบ่
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
คันคันบ่เบิดอ่ะ
ครับบ่เบิดค่าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เบิดเป็นเรื่องนะ ไปเลยเฮ้า อาจารย์นักสุดนี่เท่าไหร่อะจากโลด
ผมบ่
ถามได้บ่เนี่ย
ห้าสิบกิโลครับ
เคยหนักสุดอะนะ
อันเอียงเอียงหนักครับ
น้ำหนัก
น้ำหนัก น้ำหนักผมเนี่ยบ่
ครับ
จำบ่ได้กัน
บ่
ขึ้นขึ้นลงลง
เป็นขึ้นลงลงบ่
มื้อนี้ก็สิหนักแด่อยู่
อ๋อ
ก็สิขึ้นหลายอยู่
อันนี้หมายถึงน้ำหนักเนาะ
นะครับ
อืมอืมอืม โอ้มูนึกว่าอย่างอื่น อืม
กินฮอดสิบจานก็สิขึ้นหลายอยู่
บ่ โอ้อาจารย์ว้าว นี่
นะครับ
แคนบ่
แค่นบัดนี้
<laughs> แคนบ่
คนนั้นได้แค่นครับ
บ่ได้แคนเนาะโอ้โหเนี่ย จักเราเอาไปไว้ใส่ อืม
ผมเคยกินมามาเคยมากินอยู่ มองเนี่ย สองปีที่แล้ว
แต่ดนเลยเนี่ยแม่นเนาะ
โดนแล้วครับก็ไปยินเคยมา
นั่งข้างในเนาะ
แม่ครับ
จำผมจำได้อยู่เมื่อนั้นผมมาอยู่มั้ง อืม เขาเมื่อเราแล้ว เนี่ย
เขาเลี้ยอยู่ครับ
เหลือเนาะ
เขาเลี้ยบ่มันหยัง
อืมเอาเหลือวันยังโอเค
แต่ว่านี่เหลือบ่ได้สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เหลือบ่ได้สิบเปอร์เซ็นต์ อืม เอา เอาใจวะล่ะ
นี่ครับเหลืออยู่
มีเนาะ อืม โอ้ขออนุญาตจับด้วยกันโอ้เรายังบ่มีมี เฮ้ย ยังว่าพ้องขึ้นมาอยู่ <laughs> เห็นเรากินกับมีความสุขแล้ว นี่ดีเด้
มีความสุขบ่ครับ
มีความสุข
อืมซอยจุ
ถึงมั้งท่านสุ
ผู้ใดกว่าพี่ครับ
เป็นไง
มันเผ็ด
มันเผ็ดบอกโอ้โห เออ
ตั้งนี้ก็ได้
โอ
มันจะต้กมันตกแตกนะ
โหดอ่ะ มันดีตกแตก
อ่า ไปมันหน่อย
เอาไก่ นี่ ไก่ย่างมันแค้น ขายไก่บ่ได้ขายแค้น
ไก่ย่างม่วนตัวนี้
กันยัง
แค้นเป่าเหรอมันม่วน
แค้นเป่ามันวนเนาะ ไก่ย่างมันแค้นไก่ย่างเป่าแค้น อืม จับมือกัน โอ้ย <laughs> เอาแจ่วขมมาล่ะ
ยกสมกัน
แจ่วสมกันเนาะ เออ
อุ้ย
เอาเบิดแล้ว
เอาอีกแค่สองจานเลย
ฮะ
เอาอีกแค่สองจานนะ
อีกสองจาน โอ้ เนื้อพ่อเหรอ ตาอีกสองจานเนี่ย อีกสองจานเนื้อซอยจุ จากโลนะ เนื้อสามโลแล้ว เอาอีกสองจานเด้ออีกสองจาน
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
บรรยากาศดีเนอะช่วงแรงๆมาก
ครับ บรรยากาศหนาหนาว ล่มทั้งผีมาก เดี๋ยว
ต้มหนึ่งแซ่บเนาะ
เอาเดี๋ยวถ่าซอยจุอีกสองจาน
บ่ถ่ายได้บ่
ฮะ
บ่ถ่ายได้บ่กินไปเรื่อย
บ่ทาได้บ่
กินไปเรื่อยๆครับ
โอ้ บวมขึ้นละบานนี่ จานกินมาจากปีแล้วนี่
กินมาตั้งแต่เกิดครับ
กินมาตั้งแต่เกิดแมนครับผมก็กินมาตั้งแต่เกิดด้วยกัน
แม่นครับ โอ้ยครับ
หมายถึงกินยังสีมาจากปีแล้วจาน
อ๋อ ตั้งแต่จำความได้ก็เริ่มเป็นเด็กน้อยแล้วไหม
อ๋อ
เด็กน้อยก็กินแบบกินจนอิ่มนะครับไป
ครับอืม มันต้องฝึกบ่จ้ะ
บ่ครับอันนี้ไม่ต้องฝึกครับ
บ่
งาน มันกินแบบนี้ไม่ต้องฝึกครับ
ต้องฝึกมันบ่
ครับว่าได้กินฟรีปั๊บนี่โอ้ยแซ่บโพด
เออคือกันแหละนะ โอ้ เอาเอาเอา เอาไอ้สมกับขับรถมาจากสารคามมาหาน้องซ่าอยู่ลาบเวียงจันทน์อยู่ ลำลูกกาห้องสองนี่
บ่ไกลดอกสามร้อยกว่าโล
สามร้อยกิโลเนาะบ่ไกลดอกครับผม
ครับ ไข่น่ะหอมอยู่
ไก่หอมบ่ ไก่น้ำหอมเราไปเผ็ดน้ำหอมใดเนี่ยสกัดไก่น้ำหอม
มันบ่แม่นหอมจั่งซั้น
บ่
หอมตะไคร้หอมเครื่อง
<laughs> โอ้ เดี๋ยว โอ้
ซอยจุไปแล้วครับ
เอาจูไปแล้วบ่ เอาอีกบ่ เอาอีกเอาอีกบ่สองนะสอง
เอาเอาเอาพอยิ้มมาพอยิ้มครับครับเบิ่งเบิ่งความบันเทิง
เอาพออิ่มโอเคโอเคโอเค เพิ่นกินเบิดครับผมก็ได้เลี้ยงเพิ่นแล้วโอ้ย
อันนี้ก็คือกินกินกิน
คุณ
กินซ้ำเจ้าของยิ้มครับ แต่ว่าก็คือก็คือจ่ายเพิ่นปกตินั่นแหละมามาซื้อเพิ่นกินนะพี่น้องเด้อบ่ได้แบบว่า อ่าการ อ่าต้องกินจังซั่นจังซี่บ่แม่นเด้อครับเด้อแม่นครับ
ต้องไปฟรีไปยังเนาะพ่อแม่นเนาะ
ก็มาซื้อมันกินน่ะจานละแปดสิบบาทอันนี้ไก่เท่าใดเท่าใดเฮาก็
ครับ ครับผม ทำเบิดกับ
คือทุกสิ่งทุกอย่างคือการค้าการขายมันบ่ล่ะ
ครับผม
การขายก็ต้องหวังกำไรเพราะมันว่าบ่าวโกไปกินนี่กินฟรีกินฟรี
เออ
บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อแม่นเนาะ
บ่าวโกไปกินก็คือจ่าย
ครับ
จ่ายหรือว่า
จ่ายค่าน้ำซื้อ
เอาเอาที่บ่แม่น
<laughs>
เอาที่เจ้าของร้านเพิ่นสบายใจนะ
ครับผมครับผม
ถ้าเจ้าของร้านเพิ่นบ่สบายใจ ตัวเจ้าของเองก็บ่สบายใจเด้อพี่น้องเด้อ
เออครับผม
กินน้ำก่อนกินน้ำ อันนี้ห่อให้เด้อ
ได้ครับ
ครับห่อให้ห่อให้จังหน่อยนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวห่อให้ มา เอาเลย
ห่อห่อห่อไปเลยครับ
โอเคโอเค
อันนี้น้ำเด้อ
อันนี้น้ำด้วยห่อโอเค
กินยิ้มแล้วครับกินบ่เบิดก็ห่อตัวนั้นบ่ล่ะ
เอาห่อ ครับผม ลาบเวียงจันทร์บายกบโปงลางสะออนครับ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ สาม หก สอง หก ครับ อยากสีชิมแบบไก่ย่าง original อีหลีบ้านดงแค้นใหญ่ครับผ่านไป ผ่านไปถ้าผ่านไปบ้านดงแค้นใหญ่เรียนเชิญครับ
ยโสธรแม่นบ่
แมนครับ
อ๋อ
ยโสธร
ผู้ใดอยากสั่งไปหรือว่าใกล้ๆแถวนี้สามารถส่ง
ส่งฟรีครับผมใกล้ๆแถวนี้ส่งฟรีเลยตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยครับ
ส่งฟรีบ่ครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องคือเก่าแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขทุกคนครับมื้อนี้โก้อีสานพาแดกขอตัวจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับผม ขอบคุณจันโกหลายๆครับขอบคุณครับจัน